ก็มาเก็บกันนะคะ ลูกสวยๆลูกสวยๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ประภานีพามาเก็บมะเขือนะคะ มาเข้าสวนเก็บมะเขือแต่เช้านะคะ บรรยากาศก็นะคะ ใหญ่ด้วย อันนี้คือต้นมะเขือนะคะ ต้นมะเขือจะนอนแบบนี้ มะเขือต้นนอน มะเขือนอน ก็มาเก็บกันนะคะ ลูกสวยๆลูกสวยๆตั้งกล้องอยู่นะคะ มะเขือเยอะนะคะ ใหญ่ด้วย อันนี้คือต้นมะเขือนะคะ ต้นมะเขือจะนอนแบบนี้ นะคะ ใหญ่ด้วย อันนี้คือต้นมะเขือนะคะ ต้นมะเขือจะนอนแบบนี้ จะดูไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะคะ ย้อนแสงอีกต่างหากนะคะ วันนี้มาเก็บมะเขือกันค่ะ มะเขือต้นนอน มะเขือนอน เพราะว่า มะเขือ ใบเยอะนะคะ ก็มาเก็บกันนะคะ ลูกสวยๆลูกสวยๆ มะเขือต้นนอน มะเขือนอนนะคะ ใหญ่ด้วย อันนี้คือต้นมะเขือนะคะ ต้นมะเขือจะนอนแบบนี้ เพราะว่า มะเขือ ใบเยอะนะคะ นี่มะเขือ ลูกมะเขือเยอะ นะคะ นี่ มองเห็นไหม มะเขือต้นนอน มะเขือนอน มะเขือสดๆจากต้นค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ จะดูไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะคะ ย้อนแสงอีกต่างหากนะคะ วันนี้มาเก็บมะเขือกันค่ะ นี่มะเขือ ลูกมะเขือเยอะ มะเขือต้นนอน มะเขือนอน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ประภานีพามาเก็บมะเขือนะคะ มาเข้าสวนเก็บมะเขือแต่เช้านะคะ บรรยากาศก็ เพราะว่า มะเขือ ใบเยอะนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ประภานีพามาเก็บมะเขือนะคะ มาเข้าสวนเก็บมะเขือแต่เช้านะคะ บรรยากาศก็ ตั้งกล้องอยู่นะคะ มะเขือเยอะ พาเพื่อนๆเก็บมะเขือค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ ใหญ่ด้วย อันนี้คือต้นมะเขือนะคะ ต้นมะเขือจะนอนแบบนี้ เพราะว่า มะเขือ ใบเยอะนะคะ ก็มาเก็บกันนะคะ ลูกสวยๆ ลูกสวยๆ จะดูไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะคะ ย้อนแสงอีกต่างหากนะคะ วันนี้มาเก็บมะเขือกันค่ะ ตั้งกล้องอยู่นะคะ มะเขือเยอะ มะเขือต้นนอน มะเขือนอน จะดูไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะคะ ย้อนแสงอีกต่างหากนะคะ วันนี้มาเก็บมะเขือกันค่ะ